ดูดวงชาวราศีพิจิก นรกขุนลึกเลยนะครับพ้นวันที่17มกราครับนรกขุมลึกมากเลยนะเอง เอาเปรียบเสมือนอะไรเปรียบเสมือนโยมทูตถามหานะครับผมโยมทูตถามหานรกขุมลึกเลยนะเองครับก็คือศัตรูคนที่กลั่นแกล้งคนอื่นเนี่ยน่ากลัวนะ ครับท่านอย่าคิดว่าคนอื่นมากลั่นแกล้งโอ้โหเมื่อไหร่มันจะเกิดผล นะผมหมอท่านบอกเลยว่าสิ่งเหล่านี้น่ากลัวมาก ครับผมเขาเอาไปเลยนะผมคนที่ทำบาปทำกรรมมากๆนะบทอยู่ดีๆก็ไปนะ ครับชดใช้กรรมหมดปุ๊บไปเลยครับจัดหนักให้เลย นะผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาดวงชะตาของท่านขาขึ้นแต่ว่าศัตรูหมู่มารเป็นขาลง เกณฑ์ชะตาการชิงไหวชิงพริบเกณฑ์ชะตาการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเปทุบาย ดวงชะตาของท่านเปิดรับทรัพย์ นะผมครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาอย่างตั้งมั่น ดวงชะตามีเกณฑ์ชะตาต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาด เด็ดเดี่ยวห้าวหาญอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาประเดประดังยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว นะแต่ดวงนี้รายได้จะสูงเป็นพิเศษแต่ศัตรูหมู่มารจะพังพินาศ ระบบสับสนงงงวยในโชคชะตานะดวงชะตานี้อาจจะเจออะไรบางอย่างทำให้ท่านสับสนงงงวย นะครับผมอัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทอง โอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นมีดดาบปักลงมาเต็มตัว กระวนกระวายกระสับกระส่าย ระบบโชคชะตาบุญกุศลวาสนาวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดอย่างตั้งมั่นพระราชาถือดาบ อย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ The Magic เชี่ยวสายยานทวยเทพนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนา เป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักรของดวงชะตาเพราะฉะนั้นท่านก็ปล่อยไปตามดวงชะตาหมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาอย่าไปทุกข์กับมันนะครับผมมีความสุขเข้าไว้ ครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้ให้เก็บเกี่ยวผลผลิตนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จ จัสติกทำตามแบบแผนกฎบ้านกฎเมืองกฎสวรรค์กฎนรกกฎโลกแห่งวิญญาณ ดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาที่ไหน ไอ้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะพลิกเปลี่ยนแปรผัน ดาบสองก้อยคิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบไปปรับปรุงพัฒนาในดวงชะตา เตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายดวงชะตาจะเปิด ใครบางคนตกตำแหน่งยาจกเราก็ปล่อยไปตามโชคชะตาของเขาไม่เกี่ยวกับเรา ดวงชะตาของท่านแค่นี้ยังเหนื่อยไม่พอใช่หรือไม่ยังต้องต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนา แต่เอมเมอรัลนักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันอย่างตั้งมั่น ตกตำแหน่งเป็นผู้ให้จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคและผมพระราชาแห่งถ้วยบ่งบอกถึงโอกาสใหญ่ๆเข้ามาในดวงชะตาของท่าน เกิดความตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีสามถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาลื่นเริงสุขสันต์หรรษา อัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองแปลว่าดวงนี้ตกตำแหน่งที่ดี ผมจะได้รับโอกาสใหม่ๆจังหวะเข้ามาอย่างรวดเร็วอย่างทันทีทันใด แล้วผมได้ออกเดินทางได้ค้นพบได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นสิ่งที่จะนำพาซึ่งความสำเร็จด้วยบุญกุศลวาสนา วางแบบแผนประเพณีมองไปให้ไกลสุดขอบฟ้าไกล ท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มาซันนี่4289 1คำถาม200บาทเท่านั้น ครับส่งคลิปให้ครับส่งคลิปให้นะครับท่านจะลบก็ได้ไม่ลบก็ได้แล้วแต่ท่านดูคนเดียว นะครับผมบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับผมเวลานะครับผมบอกครับแต่ถ้าท่านไม่มีบางคนไม่มีนะ มีคนไม่มีนามสกุลด้วยไม่มีไม่ใช่ไม่มีวันเดือนปีเกิดไม่รู้ไม่มีชื่อ ไม่เป็นไรเขียนชื่อเล่นท่าน มันสื่อถึงนะผมการเปิดไพ่มันถึงหมด นะผมจะดูอะไรก็ดูได้หมดนะครับไพ่เนี่ยข้าพเจ้าขอดูมดตัวนี้ยังดูได้เลย อันนี้มันเป็นไพ่นะครับไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะไพ่สุดแล้วจริงๆหมอซันดูได้หลายแบบนะดูลายมือก็ดู แต่ว่าไม่ตอนนี้ไม่ดูอะไรเลยดูไพ่อย่างเดียว นะครับไม่ดูอะไรเลยดูไพ่อย่างเดียว นะครับผมแล้วไพ่นะผม มันอธิบายได้ลึกซึ้งนะอธิบายได้ลึกซึ้งก็ดูตำแหน่งดวงชะตาดูเรื่องราวต่างๆหมุนเวียนมันกว้างไป หมอซันก็เลยชอบไพ่ นะก็เลยชอบไพ่เป็นพิเศษนะหมอซันทาโร่159นะครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาวางแบบแผนประเพณีมองการไกล นะผมเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างถูกกำหนดเอาไว้หมดแล้ว นะเปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนได้ก็คือทำบุญหนีทำบุญก็กำหนดเอาไว้ไงกำหนดบุญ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 มากๆรวย ท่านก็กำหนดบุญสินะผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาถูกกำหนดไว้แล้วและมือท่านก็กำหนดก็ไป สร้างบุญบารมีให้มากครับพอถึงบอกให้สร้างบุญให้มาก นะผมครับสิ่งดีงามจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านท้ายคลิปรับฟังดวงชะตาจะเกิดอะไรบ้างนะครับทักไลน์มานะจ๊ะหรือสแกนโค้ดตรงนี้นะครับสวัสดีครับ
ดวงชะตาราศีพิจิก ประจำเดือนนี้ เดือนนี้ ชาวราศีพิจิก จะเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านที่สำคัญ เป็นเหมือนผีเสื้อที่กำลังจะโผล่ออกมาจากดักแด้ พลังงานของเดือนนี้จะผลักดันให้คุณต้องปรับตัว เรียนรู้สิ่งใหม่ และกล้าที่จะก้าวออกจากเขตความสะดวกสบายของตัวเอง บรรยากาศโดยรวมเต็มไปด้วยโอกาสที่รอคอยให้คุณคว้ามัน แต่ก็มาพร้อมกับความท้าทายที่ต้องใช้ความอดทน และสติปัญญาในการรับมือ ด้านการงานก้าวสำคัญแห่งการพิสูจน์ตัวเอง การงานของชาวราศีพิจิกในเดือนนี้ เปรียบเหมือนนักปีนเขาที่กำลังอยู่ในช่วงไต่เขาที่สูงชันและท้าทาย คุณอาจรู้สึกว่ามีภาระงานเพิ่มขึ้นมากกว่าปกติ มีโครงการใหม่ๆ ที่ต้องการความรับผิดชอบสูง หรืออาจได้รับมอบหมายงานสำคัญที่ต้องใช้ทั้งความรู้ ความสามารถ และการตัดสินใจที่รอบคอบ ตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานในองค์กรขนาดใหญ่ คุณอาจถูกเรียกเข้าร่วมโครงการพิเศษ ที่ต้องทำงานร่วมกับหลายแผนก หรือได้รับมอบหมายให้ดูแลทีมใหม่ ที่ต้องการการปรับปรุงประสิทธิภาพ สำหรับผู้ที่ทำงานอิสระ หรือมีธุรกิจส่วนตัว คุณอาจได้ลูกค้ารายใหญ่ที่มาพร้อมกับข้อกำหนดที่สูง หรือมีโอกาสขยายธุรกิจไปยังตลาดใหม่ ที่ต้องการวางแผนอย่างรอบคอบ สิ่งที่น่าสนใจคือ เดือนนี้คุณจะมีความคิดสร้างสรรค์และไอเดียใหม่ๆผุดขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง สมองของคุณทำงานได้รวดเร็วและแหลมคมเป็นพิเศษ คุณอาจพบวิธีแก้ปัญหาที่ผู้อื่นมองข้าม หรือคิดกลยุทธ์ใหม่ที่ทำให้งานราบรื่นขึ้น อย่างไรก็ตาม จุดที่ต้องระวังคือการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงาน หรือหุ้นส่วนทางธุรกิจ คุณอาจมีความเห็นไม่ตรงกันในบางประเด็น หรือเกิดความเข้าใจผิดจากการสื่อสารที่ไม่ชัดเจน ลองนึกภาพว่าคุณกำลังนำเสนอโครงการใหม่ต่อหน้าผู้บริหาร คุณมีไอเดียที่ยอดเยี่ยม แต่วิธีการนำเสนออาจยังขาดความชัดเจนในบางส่วนทำให้ผู้ฟังไม่เข้าใจจุดประสงค์ของโครงการอย่างแท้จริง หรือคุณอาจมีทัศนคติที่แตกต่างจากทีมงานในเรื่องของการดำเนินงาน ซึ่งอาจนำไปสู่ความขัดแย้ง หากไม่ได้รับการจัดการที่ดี คำแนะนำสำคัญคือ ให้คุณฝึกการฟังอย่างตั้งใจ และเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นมากขึ้น อย่าเพิ่งด่วนสรุปหรือยืนยันในความคิดของตัวเอง แต่ให้เวลากับตัวเองในการพิจารณาข้อมูลจากทุกมุมมอง การทำเช่นนี้จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ดีขึ้น และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงาน ช่วงปลายเดือนจะเป็นช่วงที่มีโอกาสก้าวหน้าในอาชีพการงาน อาจได้รับการเลื่อนตำแหน่ง ได้รับรางวัล หรือได้รับการยอมรับในผลงานที่ทำมา ด้านการเงิน ระหว่างรายรับที่เพิ่มขึ้นกับรายจ่ายที่ต้องควบคุม การเงินของชาวราศีพิจิกในเดือนนี้ เป็นเรื่องที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิด คุณจะพบว่ามีรายได้เพิ่มขึ้นจากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนที่อาจได้รับการปรับขึ้น โบนัสจากผลงานที่ดี รายได้พิเศษจากงานอดิเรก หรือผลตอบแทนจากการลงทุนที่เริ่มเห็นผล มันเหมือนกับว่าประตูแห่งโอกาสทางการเงินกำลังเปิดกว้างให้กับคุณ ตัวอย่างเช่น หากคุณมีทักษะพิเศษด้านใดด้านหนึ่ง เช่นการออกแบบ การเขียน หรือการให้คำปรึกษา คุณอาจได้รับข้อเสนองานฟรีแลนซ์ที่ให้ผลตอบแทนดี หรือหากคุณลงทุนในตลาดหุ้นหรือกองทุน เดือนนี้อาจเป็นช่วงที่เห็นผลกำไรที่น่าพอใจ บางคนอาจได้รับมรดก เงินปันผล หรือผลประโยชน์ทางการเงินจากแหล่งที่ไม่คาดคิด อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ต้องระวังให้มากคือ การใช้จ่ายเงินอย่างไม่รู้ตัว คุณอาจรู้สึกอยากซื้อของที่มีราคาแพงหรือฟุ่มเฟือยมากขึ้น โดยเฉพาะสิ่งของที่เกี่ยวกับความบันเทิง เทคโนโลยี หรือของแต่งบ้าน คุณอาจคิดว่าฉันทำงานหนักมาก สมควรที่จะรางวัลตัวเองบ้าง และนั่นก็ไม่ผิด แต่ต้องระวังอย่าให้มันกลายเป็นข้อแก้ตัวในการใช้จ่ายเกินตัว ลองนึกภาพว่าคุณเห็นโทรศัพท์รุ่นใหม่ที่มีฟีเจอร์น่าสนใจ หรือเสื้อผ้าแบรนด์เนมที่ลดราคา คุณอาจคิดว่าซื้อแค่ชิ้นเดียวคงไม่เป็นไร แต่เมื่อรวมกับค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ที่เกิดขึ้นในช่วงเดือน เช่น ค่าทำบุญ ค่าของขวัญ ค่าเลี้ยงฉลองในโอกาสต่างๆ รายจ่ายรวมอาจสูงกว่าที่คุณคาดไว้มาก คำแนะนำสำคัญคือ ให้คุณจัดทำงบประมาณเดือนอย่างละเอียด แยกเงินออกเป็นหมวดหมู่ เช่น ค่าใช้จ่ายจำเป็น ค่าใช้จ่ายเพื่อความบันเทิง และเงินออม ตั้งเป้าหมายว่าจะออมเงินไว้อย่างน้อย20%ถึง 30%ของรายได้ และหากมีเงินเหลือจริง ๆ ค่อยพิจารณาใช้จ่ายในสิ่งที่คุณต้องการ การลงทุนก็เป็นอีกทางเลือกที่ดี แต่ควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ อย่าหลงเชื่อคำโฆษณา หรือคำแนะนำจากคนที่ไม่รู้จริง นอกจากนี้ เดือนนี้เหมาะกับการวางแผนการเงินระยะยาว เช่น การเริ่มต้นกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ การทำประกันสุขภาพ หรือประกันชีวิต หรือการลงทุนในการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะที่จะเพิ่มมูลค่าของคุณในตลาดแรงงาน การใช้เงินกับสิ่งเหล่านี้อาจดูเหมือนเป็นภาระในระยะสั้น แต่จะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของคุณในระยะยาว ด้านความรัก ความลึกซึ้งและการเปิดเผยตัวตน สำหรับคนโสด ชาวราศีพิจิกที่ยังโสดอยู่ในเดือนนี้ จะพบว่ามีเสน่ห์และความน่าสนใจเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด คุณจะแผ่ออร่าที่ลึกลับและดึงดูดใจทำให้คนรอบข้างอยากเข้ามาทำความรู้จักกับคุณมากขึ้น โอกาสในการพบปะคนใหม่ๆ จะมาจากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงาน งานสังสรรค์ กิจกรรมกลุ่ม หรือแม้แต่การสุ่มเจอในชีวิตประจำวัน ตัวอย่างเช่น คุณอาจไปงานปีใหม่ของบริษัท และพบกับคนที่คุยถูกคอมากเป็นพิเศษ หรือเพื่อนแนะนำให้รู้จักกับคนที่มีความสนใจคล้ายคลึงกัน หรือคุณอาจเจอคนที่น่าสนใจตอนไปคาเฟ่นั้นหนังสือ หรือในชั้นเรียนที่สมัครเรียนใหม่ น่าสนใจในเดือนนี้ของคุณไม่ได้มาจากรูปลักษณ์ภายนอกเพียงอย่างเดียว แต่มาจากความมั่นใจ ความฉลาด และความสามารถในการสนทนาที่น่าติดตาม อย่างไรก็ตาม จุดที่ต้องระวังคือ คุณอาจมีแนวโน้มที่จะวิเคราะห์คนอื่นมากเกินไป หรือตั้งมาตรฐานสูงเกินจนทำให้พลาดโอกาสที่ดี คุณอาจเจอคนที่ดูดี แต่มีบางอย่างที่ไม่ได้ตรงตามที่คุณคิดไว้100%แล้วคุณก็เริ่มลังเลและปิดใจตัวเองลง ลองนึกภาพว่าคุณกำลังคุยกับคนที่น่าสนใจ แต่เขาพูดบางอย่างที่คุณไม่เห็นด้วยนัก แทนที่จะให้โอกาสในการทำความรู้จักกันต่อ คุณอาจตัดสินใจทันทีว่า คนนี้ไม่ใช่สำหรับฉัน คำแนะนำคือให้คุณผ่อนคลายและเปิดใจมากขึ้น ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ และความสัมพันธ์ที่ดีไม่ได้มาจากการหาคนที่เหมือนกันทุกอย่าง แต่มาจากการยอมรับและเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ให้เวลากับตัวเองในการทำความรู้จักคนอื่นอย่างจริงจัง อย่าเพิ่งตัดสินจากครั้งแรกที่เจอ และที่สำคัญ อย่ากลัวที่จะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของคุณ ความจริงใจและความเปิดเผย จะทำให้คุณดึงดูดคนที่เหมาะสมมากกว่าการแกล้งทำตัวเป็นคนอื่น ช่วงกลางถึงปลายเดือน จะเป็นช่วงที่เหมาะกับการสารภาพความรู้สึก หรือก้าวสู่ความสัมพันธ์ที่จริงจังมากขึ้น หากมีคนที่คุณสนใจอยู่แล้ว ให้กล้าแสดงออกและเปิดใจรับฟังสิ่งที่เขามีต่อคุณเช่นกัน สำหรับคนมีคู่สำหรับชาวราศีพิจิกที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงของการทดสอบความแข็งแกร่งของความสัมพันธ์ คุณกับคู่ของคุณอาจเผชิญกับสถานการณ์ที่ต้องการการสื่อสารที่ลึกซึ้ง และความเข้าใจซึ่งกันและกันมากขึ้น อาจมีประเด็นที่ถูกกดไว้มานานถูกยกขึ้นมาคุยกัน หรือมีเหตุการณ์ภายนอกที่ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ ตัวอย่างเช่น คุณอาจต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญร่วมกัน เช่น การย้ายบ้าน การวางแผนทางการเงินระยะยาว หรือการจัดการกับปัญหาครอบครัว คุณและคู่ของคุณอาจมีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน และนั่นอาจนำไปสู่ความขัดแย้ง หากไม่ได้รับการจัดการที่ดี อีกสถานการณ์หนึ่งที่อาจเกิดขึ้นคือ คุณหรือคู่ของคุณมีภาระงานที่หนักขึ้นทำให้มีเวลาให้กันน้อยลง ความสัมพันธ์เริ่มรู้สึกเหมือนเป็นแค่กิจวัตรประจำวันมากกว่าการแบ่งปันความรักและความอบอุ่นกัน คุณอาจรู้สึกว่าคู่ของคุณไม่เข้าใจความรู้สึกหรือความต้องการของคุณ หรือคุณเองก็อาจไม่เข้าใจเขาเช่นกัน คำแนะนำที่สำคัญที่สุดคือ การสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา แต่ด้วยความนุ่มนวล อย่าปล่อยให้ความรู้สึกสะสมจนระเบิดออกมาในรูปแบบที่รุนแรง แต่ให้พยายามพูดคุยกันในเวลาที่เหมาะสม และด้วยน้ำเสียงที่สงบ แทนที่จะกล่าวหาหรือโทษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ให้พูดในรูปแบบของการแบ่งปันความรู้สึกของตัวเอง เช่น ฉันรู้สึกว่า แทนที่จะพูดว่าคุณทำให้ฉัน นอกจากนี้ให้เวลากับการทำกิจกรรมร่วมกันที่ทั้งคู่ชอบ ไม่ว่าจะเป็นการไปดูหนัง ทานอาหารข้างนอก เดินเล่นในสวนภาษาธารณะ หรือแม้แต่การทำอาหารร่วมกันที่บ้าน การสร้างความทรงจำดีๆ ร่วมกัน จะช่วยเสริมสร้างความผูกพัน และทำให้คุณทั้งคู่จดจำได้ว่าทำไมถึงเลือกที่จะอยู่ด้วยกัน การให้และรับอย่างสมดุลก็เป็นสิ่งสำคัญ อย่าคาดหวังว่าอีกฝ่ายจะต้องเข้าใจ หรือทำทุกอย่างตามที่คุณต้องการโดยไม่ต้องบอก แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องเปิดใจและรับฟัง และให้ความสำคัญกับสิ่งที่อีกฝ่ายต้องการเช่นกัน หากคุณทั้งคู่ผ่านพ้นความท้าทายเหล่านี้ไปได้ ความสัมพันธ์ของคุณจะแข็งแกร่งและลึกซึ้งมากขึ้น ช่วงปลายเดือนจะเป็นช่วงที่บรรยากาศดีขึ้น เหมาะกับการวางแผนอนาคตร่วมกัน หรือฉลองความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ ที่ผ่านมาร่วมกัน โดยรวมแล้ว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ท้าทาย แต่เต็มไปด้วยโอกาสสำหรับชาวราศีพิจิก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน หรือความรัก สิ่งสำคัญคือการรักษาสมดุล มีสติ และกล้าที่จะเผชิญกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยจิตใจที่เปิดกว้าง และเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น จงเชื่อมั่นในตัวเอง และก้าวไปข้างหน้าด้วยความกล้าหาญ เพราะทุกความท้าทายล้วนเป็นบันไดที่นำคุณไปสู่ความสำเร็จและความสุขที่ยั่งยืน